สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาลงทงลงทา หาเบิ่งหน่อไม้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อมางัดทางงัด
สวัสดีครับ
มื้อนี้ยายกับว่าท่านใดมาเด้อจ้าสรุปว่าน้องนั่นได้นอนโรงพยาบาลเด้อจ้าเมื่อวาน
นี่จ้า แมง
โอ้ยนี่แหนงหนึ่งแหนงใหญ่ๆเลยพี่น้อง อ้าว
กองหากันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
กองหักเลยสวยๆงามๆไป ได้ ยาขาเสือไปแล้วสองกระปุกเพิ่นมายายว่า ยายโทรมาบอกแต่โมโหว่ามื้อนี้สิได้ออกบ่ได้ออกเนาะจ้าเนาะ ก็เลยพร้อมออกมาแต่เช้า สิได้ไปเบิ่งยะไปเยี่ยมน้องนั่นนะจ้าเนาะ ไปหาน้องนั่น ไปลุยต่อเลยพี่น้อง ขนาดออกมาแต่เช้าก็ยังแดดจ้าเลยพี่น้องเอ้ย ซองยังตาทอง ซองนอ ซองนอเพิ่นนะ นั่นนั่นนั่นอย่างดีๆเด้อมือเด้ มอตาทอง ตาคนเฒ่ากับตาซีตาลูกสาวกับซีตาก็แนมมาเห็น อ้ายพี่น้อง ขนาดฝนตกนึกมันมาท่านออกตาทอง
ท่านตุ่มบ่ทันแห้ง
อ๋อมันซุ่มมาท่านแห้ง อ๋อ สามสี่ก่อแล้วมาท่านออกเพิ่นว่า โอ้ยหมดแดง โอ้ยพี่น้องก่อหลายหลายอยู่ได้พี่น้อง แต่นอมาท่านออกแล้ววะ
ตาเต้ก็บ่เห็น
ไม่ยังก็
นอตานอนะก็บ่เห็น
เนาะ เออ ว่านกับฝนตกอยู่ในตอนบ่ายๆพี่น้อง มันมาทันซุ่มบ่ แนวมาสกันพี่น้อง เขียนกระบอกเด้อจ้าเด้อ ว่าไม่หยัง ไม่หยังหลายตาทอง ฝนตกก็แหบๆแน่เสียง บรรยากาศเปลี่ยนเดี๋ยวก็ห่อนเดี๋ยวก็ฝนนะจ้าเนาะ ตาทองว่าไม่หยังหลาย แนงนิ่งคุณนะ ให้ตาทองอยู่สาย อยู่พี่ พูนตาทอง
นอไฟบาทพี่น้องผู้นอไฟปลาพี่น้อง
นู้นเราไฟบ้าน หายเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รับนอใหม่ ทางงัดพี่น้อง
<laughs> สับหน่อยงัดตึก
นี่แน่
นั่น
ไฟแห้ง
งัดทั้งงัดคือใหญ่ว่ะ
เอ้ยไฟแห้งพี่น้อง
นี่
นอนหนึ่ง
นอนหนึ่ง เฮ็ดแหนง นั่นละ เออว่าสิมอหมานหมานคือเก่าพี่น้องถ้าได้หา นี่ นี่ตาทองสองแหนง นี่นะสองแหนง
ถ้าคุณไฟบ่ได้ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องได้ เด็ดให้ตาทองได้จ้าเด้อ เออ นี่ เอาเอาเลย อื้อ
นอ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 แท่งออกมาพี่น้อง
งาน
อุ้ย เขาว่านอตุ้มเขาว่า
นี่ งามงามนอใหญ่ๆตาทองอ่ะ
งามเลยพี่น้อง
ตาทอง
กูบ่ได้เอาไปเพราะอันนี้
พี่น้องเอ้ยนี่ละวานล่ะ น่าเขาเอิญหน้าน้องเขาเลยเผาวาน อ๋อ ฝนตกแล้วก็เลยวาน พี่น้อง นกพิราบ มันมาบินกินเขาไก่ กินเขาไก่ไปนะ มันมากินเขาต้น วาน โอ้บินมายังอันนี้เลยโอ้บรรยากาศพี่น้อง เขาเริ่มไถหอกไถนาบางคนก็วานแล้ว แถวบ้านเด้อจ้าเด้อ กอที่สาม กอที่สี่ นี่มาเนาะพี่น้อง อ่ะเห็นบ่ตาทอง อยู่หมองนี้บ่เห็น ไปไปหาหมองไหม อ๋อพี่น้อง ขนาดก้อใหญ่เลยนี่
มันสอดนะพี่น้อง
มาท่านสอดดีๆเพิ่นว่า บรรยากาศเขียวกระจี เป็นยังไงตาทอง
มันไปตุ่มมันพี่น้องกำลังออก
อืม กอที่สิบ <laughs> กอที่สิบเลยนะกอที่ห้า
นี่กำลังตุ่มตุ่ม
อืมกำลังตุ่มๆพี่น้องนั่นดิ กำลังตุ่มๆเลย หนอ งามๆเลยอุ้ยอะ
นอจักเดียว
แตกแล้ว อ้าวจะต้องกินงานแล้วพี่น้องโอ้ย อ่อนๆเลย วัดงามๆเลยพี่น้อง โปกไว้เพื่อเกิด อีกนานอืม ทองมามีอยู่ น้อยน้อยใหญ่ปะ
เนี่ยบ่เห็นแสง
โอ้เนี่ยมาเห็น เอางานเลย อ่าพี่น้อง เนี่ยมาเห็นมันก็ อืม อืม อืมโอ้นอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง
งามเด้
ไป ไปตาทองสิกลับล่ะ ไปหาอีกหมอง เนาะก็อยู่ หลังเหือน ไป รถไถนาพี่น้องออกอายหลายๆเลย พี่น้องตาทองตาทองพ่อแล้วไปหายางไก่พี่น้องเอ้ย กระมานคือเก่ามาหมอง หลังเฮือนอู้เมียนอ งามๆนอใหญ่ๆตาทองว่าซับเลยเด้อพี่น้อง อ๋อเมียนอใหญ่ๆนองามๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม อ่า งามๆเลย ทองหักเนียงล่ะปุ๊บปั๊บเร็วปั๊บ
ฮักเร็วเนาะพี่น้องเนาะ
ท้ายน้ำ ท้ายน้ำกันว่าท่าน อ่า เอาไว้ก่อนกันได้ตาทองนอนนั่นเอาไว้ก่อนกันได้มั้ง โอ้ยไปเอานอนฝุ่นละฝุ่น อืม โอ้มันกำลังออก ออกนอ
ถอดถอด
อืม อืม
พี่น้อง กำลังออกลายอยู่พี่น้องเห็นบ่
มันออกหลายเลยแหละ อ๋อ โอ้ นี่
ฮักสีไว้ไว้เนี่ยเลยพี่น้อง
นี่
นี่กำลังอ้อๆเลย
แมน
แต่ทางคุณได้จะสิแน่เห็น
แมน เดี๋ยวไปทางผุนเนาะพี่น้องเนาะ เบิก พี่น้องนอยาวพุ่นวะ ทั้งยาวทั้งอวบทั้งใหญ่ เออพี่น้องโอ้ย
เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ยาวตาทองทางอีกก่อนโอ้ย ทางไว้ ฝนตกมากก็ออกอีก สมซื้องัดทั้งงัดอีหลีพี่น้อง อ๋อนอนนี่
งามเลยพี่น้อง
งามๆเลย อ๋อนอสูงสูงเพิ่นว่าเป็นใบล่ะเพิ่นน่ะ
เป็นใบ ตัวนี้เอาวอ
โอ้เพิ่นเด้มันก็เป็นนอสีขาวๆอยู่พี่น้อง
ตัวนี้เอาไว้นี่ก่อนบ่
ไหน
นี่
อืม นี่ได้เนียงเออวัด อืม
หักกินนั่นได้พี่น้องเด้อ
เอาคืนน้ำให้มันเกิดอีก หลังบ้านเท่าได้หลายนอเลยพี่น้อง วัด เฮ้ย ก้อนนั้นเด้ตาทอง มูน มาท่านมีบ่มีนะ
หักคิดแน่เบิ่งที่
ไปแน่มึงมึง ก้อนนี้เพิ่นว่าบ่ค่อยออกเพิ่นนะ แต่ก็ตาทองนี่ออกหลายหลาย
ออกดี
ออกดี ก็ตาทองเอา อ่า
จบคลิป
สิขอจบคลิปเด้อจ้าเด้อมางัดหางัดทางงัด ไปเลาะอยู่แถวหน้าน้อง ก็มาเอาก็อยู่เหือนมันมันรัวๆเลยจ้ามีแต่ก็ใหญ่ๆยาวๆอวบๆก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายได้ดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
บายบายจูจู
ไปแล้วพี่น้อง
ฟังเสียงลูกสาวไปก่อนเด้ออีกสัก มือเพื่อยายได้ออกวันนี้เนาะ เพื่อน้องนั่นได้ออกจากโรงพยาบาลมานี่ไป